สวัสดีครับ เอ เอส พี นำคุณผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เป็นเกมคู่ระหว่างพิษณุโลก เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ มีคุณทันทัศน์วินิตมานนท์และผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ สามสิบ นาทีเสมอกันอีกก็โดนจุดโทษนะครับ เกมเริ่มครับ แบงค็อกเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ จากขวาไปซ้าย ยาวแต่ว่ายังสกิดต่อรัชนาถเปลี่ยนไปขวาสุดเลยครับที่กว้างบอลอยู่ที่รุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ลงสเต็ปทางขวาวิ่งอ้อมตัดเข้าในมารุ่งรัตน์กดด้วยซ้ายลูกนี้มีฉลับเอ้าเข้าทางแล้วลูกนี้จ่อจอโอ้โหไม่ได้ครับติดเซฟ โอ้โอกาสทองฝั่งเพชรของชยาวัฒน์ครับ
บอลมันมีฉลับมาเข้าทางพอดีครับรุ่งรัตน์อัดมาเนี่ยครับตั้งจ่อๆแล้วยิงไม่มุมพอครับแต่ต้องชมด้วยครับสุรศักดิ์ออกมาปิดมุมได้เร็วมากครับโอ้กลางตัวใหญ่เลยครับ
รัดกลุ่มเลยนะครับอ้าวรับเบิลมาจังหวะนี้โอกาสทองของวิลเลียมมอต้าเลือกมุมแปรลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือของสุรศักดิ์ครับแล้วจะตามซ้ำดาบสองรุ่งรัตน์ไม่ได้ครับเจอแย่งไปดื้อๆเลยครับโอ้โห
ทาง ช็อตยิงของ วิเลนโมต้าบ้างบอลตกพื้นด้วยครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้หนีตัวทางสุรศักดิ์สักเท่าไหร่ครับ
รุ่งรัตน์เก็บได้นะครับโอ้วันนี้ดูมันปัญหาการจ่ายบอลนะครับ รุ่งรัตน์เข้าซ้ายเปิดมาลึกมาแล้วสกิดเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่า ไม่มีธงนะครับแบบนี้ก็ หนึ่งศูนย์ ทันทีครับโดยชยาวัฒน์
เข้าในแล้วมาผ่านหมดเลยครับบอลหลังลายสอดมาแล้วก็ สะกิดนิดเดียวครับต้องชมครับรุ่งรัตน์
ครับ
จ่ายหรือว่า killer pass เลยครับช็อตนี้แต่งบอลแรกนวลมากครับแล้วก็ยิงเสาแรกเลยครับ บอลมันตกพื้นด้วยครับกะจังหวะยากเข้าไปอีกครับทางสุรศักดิ์ นี่ครับยิงให้กระดอนพื้นนะครับโอ้โหลอดวางแขนเข้าไปเลย
พอมีจังหวะก็ ค่อยแทงเข้าไปลุ้นนะครับทางซ้ายมีขยับนะครับโอ้โหไม่ได้มองทางซ้ายครับชยวัฒน์แต่ว่ายังเข้าช่องนี้ได้หลุดขึ้นมารุ่งรัตน์รุ่งรัตน์ยิงเองก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ
นาทียี่สิบสี่แล้วครับ จังหวะบอลเหมือนจะไม่ดีไปแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายให้แล้วกลายเป็นทะลุหมดเลยครับแล้วก็ยิงแบบไม่ต้องจับ บอลเองก็ถือว่า มุมเลยครับต้องชมครับชัยวัฒน์โอ้โหจ่ายคืนให้รุ่งรัตน์ครับประตูแรกเนี่ยเขายิงเนี่ยรุ่งรัตน์ก็จ่ายครับ ประตูที่สองเป็น ชัยวัฒน์จ่ายให้รุ่งรัตน์เองก็ เลือกมาแปรเนี่ยนิ่มๆเข้าไปเลยนะครับ
มุมมีให้เลือก ค่อนข้างกว้างเลยนะครับจังหวะนี้ของทางรุ่งรัตน์ ยังได้บุกต่อรุ่งรัตน์ ราชนาถ วิลเล่นวิลเล่นหาขวาอีกทีหนึ่งลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จอจอไม่ได้แต่ว่ามาได้จังหวะนี้ครับวิลเล่นมอต้าเด็ดขาดเลยครับ สามศูนย์
รัชนาธครับเชื่อมโมต้าแล้วซัดเนี่ยครับหายเลยครับ โอ้โหคือแต่งมันมาแล้วก็พลิกเล่นต่อเลยครับโอ้หนีทางธนาสวยนะครับ พื้นที่เปิดแล้วก็โอ้ยิงเนี่ยมุมกริบเลยครับ ง้างแล้ววางเท้ากดเนี่ยเต็มข้อนะครับ พุ่งสุดตัวแล้วครับสุรศักดิ์แต่ว่าบินไม่ถึงจริงๆครับ
บอลอยู่ที่ราชนาถ ต่อมาอ่าแล้วครับโอ้โหทะลุมาแบบนี้ชยาวัฒน์ไหลมาลูกนี้ แม่จ่ายไม่ถึงวิลเลนมาต้าครับเจอทำลายจังหวะไปก่อน
เผาเกมรับเลยครับ โหเนี่ยครับในกรอบมีเพื่อนสองคนรอแต่ว่าจ่ายแล้วมันลึกไปเลยครับ เราเจอสกัดไว้ได้
เก็บบอลไว้เองครับราชนาถแล้วออกมาสวยด้วยครับทางขวารุ่งรัตน์มีพื้นที่ จี้เข้ามา ตัดเข้าในมาเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้เลยครับข้ามคานออกไปครับ
รุ่งรัตน์เอง เรายิงดูเหมือนจะไม่เต็มข้อด้วยนะครับบอลมันไต่หลังเท้าครับ เลยเหินน้ำคันไปไกลเลย
ก็พยายามที่จะหาช่องเจาะอยู่นะครับจิรชัย จิรชัยครับมีพื้นที่เปิดแล้วมันมีฉลับครับแต่ว่ายังไม่พ้นอะไรกระดกมาลูกนี้เสาสองเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนครับนิติพงศ์โอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะนี้
กระดกเนี่ยครับ ดกกลับหลังมาเลยครับแต่ต้องเคลียร์ไว้ก่อนครับตัวใกล้สุดเนี่ยมีสมประสงค์มารออยู่
ธงชัยฝากไว้ที่ธนาธานเล่นกับศิรชัด เข้าในมาลูกนี้ทันด้วยครับแล้วข้างในไม่มีใครสุดท้ายต้องหักกลับมา อาทิตย์แต่งไว้ครับยังมีตัวมาแย่งไว้ได้ครับ แม่หลายครั้งนี่ต้องชมผู้เล่นของแบงคอกเลยครับชยาธรจังหวะสักครู่นี้แต่ว่าเอาไปกักกันเองอีกครับพิษณุโลกแล้วเจอเข้าข้างหลังลูกนี้ม้วนหนีก่อนครับสุวิชาสุวิชาสุดท้ายก็แข้งขาอ่อนครับ ดูฟรีคิกของทาง อาทิตย์นะครับ ปั่นลูกนี้ก็โค้งโอ้โห ไม่ได้ครับวิถีน่ากลัวเหลือเกินครับสุดท้าย ไม่เข้ากรอบนะครับ
โอ้โหจังหวะเล่นเสาแรกครับ แต่ดูสมนัทเองก็จะ เช็คด้วยสายตาแล้วครับกะระยะก็ไม่ได้พุ่งเซฟอะไรครับ
เอเวอร์ตัน ไหลมาที่วันชัย วันชัยจี้เข้ามาครับ วันชัยแทงทะลุมาให้วิลเลนมอต้าทะลุแต่ว่ายังออกมาได้ครับแล้วลูกนี้ยังแกะได้ดูความใจเย็นของวันชัยครับโอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับเป็นความหวังของเจ้าตัวด้วยนะครับ
ดูจังหวะไล่ครับโมต้าเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วดูไปแต่งหนีหลบมาครับหลบสองแล้วก็หวดเข้าไป นิ่งจริงๆครับ ก็สุดๆแล้วครับจังหวะที่สุศักดิ์เองเนี่ยคือมันหมดทางจะรับแล้วครับ ตัดบอลแล้วมากระดอนเข้าทางเลยครับ โอ้แล้วก็จังหวะที่หลอกล่อแล้วแต่งเข้าซ้ายมันถนัดด้วยเลยครับแบบนี้
ผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับต่อนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับแบงคอกยูไนเต็ด บุกมาเอาชนะพิษณุโลก เอฟ ซี ไปได้นะครับ
ก็สกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับ